สำบายดีพี่น้องเพลงลูกสาวนี่ติดลิขสิทธิ์บ่น้อเนาะ <coughs> เพลงลูกสาวหลาน ติดไว้ไว้ได้ลิขสิทธิ์ พี่น้องเพิ่นมาปูสาดแล้ว <laughs> ปูปูจ้าปู <laughs> มันสิบ่ได้หน้าเวที หลานกำนันว่า คือบ่มักใกล้กันนี่ มันติดลำโพง จ้า มันคือมาปูนี่บ่ หลานกำนันว่าซั่น
ไปดังรอ มาแล้วเนี่ยพันหนึ่งดี มันหน่อยพันหนึ่ง ก็เห็นแล้วก็แล้วเด้ มันหากระเบียบ โอ้ยย่ามนั่นก็เก็บบาทก็เก็บบาท
หยังน้อเพิ่นจอบเบิ่งหยังนะพี่น้อง เอ้ยฮ้อน โทรศัพท์เน็ตติ่งฮ้อน ตัดเลยพี่น้อง เอาฟังเพลงลูกสาวไปนำเด้อพี่น้อง หาหาแม่เฮา เขาโทรมา กำลังลังมาปูสาด
ครับขออนุญาตอาจารย์คุมดนตรีนะครับ พี่น้องครับพี่น้องที่ได้ทางมาถึงแล้วในโอกาสนี้ก็เพื่อว่า รวมทำบุญกับขอเชิญที่ของหน่วยการนะครับ จากบ้านไกลบ้านไกลอยู่หลายบ้านเมื่อนี้จากกิตติศัพท์จากการ จัดประเพณีบุญประจำปีของวัดป่าสุริยาลัยเป็นกระจัดทุกปีทุกปีในวันเพ็ญเดือนสามในวันเป็นเดือนมาฆบูชานะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็เพื่อที่จะร่วมทำบุญสั่งสมบุญสั่งเป็นกองทุนบุญของพี่น้องนะครับกับขอเรียนเชิญที่ทางด้านกองอำนวยการนะครับก็จะมี รับบริจาคก็จะมีให้บูชาดอกไม้แล้วก็บูชาแผ่นทองตามอัธยาศัยของท่านนะครับเพื่อว่า พี่น้องที่ได้ไปปิดทองรูปเหมือนของ หลวงปู่พระครูโพธาภินันท์ที่ได้ไปปิดทอง รูปหล่อจำลองพุทธโสธรซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของกองอำนวยการนะครับถ้าเป็นด้านหลังแล้วพี่น้องอาจจะสามารถไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองเป็นอาคารเป็นมณฑปยอดจำแดงอยู่ติดกันกับ ทางพุทธคยานะครับหลังจากที่ท่าน ได้ปิดทองรูปเหมือนแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องร่วมทำบุญตักบาตรนะครับตักบาตรร้อยแปดแล้วก็ตักบาตรประจำวันเกิดนะครับ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ต่อจากนั้น
สำหรับคลิปนี้
ท่านก็ยังสามารถที่จะ
สำบายดีพี่น้อง